ครับสำบายดีช่วงบ่าย เกือบๆ 4 โมงแลง ที่บ้านสวนวัชรพลสวนอิงดอยนางอยู่พี่น้อง บ่ได้ขึ้นมาหลายมือแล้ว ยุ่งยากภารกิจทางบ้านสวนวัชบ้านไรนะเรา บ้านกาพูดแหละว่าท่านได้มากรีด บักข้าวอยู่ตรวจเช็คเบิ่งบักข้าวก่อน มีดวงเลียดจอบร้อยบ่ <laughs> ยังเหลียวเบิ่งก็เห็นดอกถ้าเฮียอีดอก เอาว่ากันไปพี่น้อง ตรวจเช็ค เบิ่งทุกต้นทุกต้น <laughs> จึงบักข้าวก็กำลังติดจัน ให้ต้นลำต้นมันสมบูรณ์ซะก่อน จะให้มันติด แม่บ้านก็บ่ได้มานำกันดอก นี่บุญของไฟเขาเจ้าแห่บังไฟรอบที่หมู่บ้านอยู่ ผลหมากรากไม้ก็โอเคดีอยู่ บักพริกบักไผ่ ฝรั่งหรือว่าบักสีดา ก็กำลังติดลูกติดหน่วยแซวสะ ยังสำรวจตรวจตาเบิ่ง หลานก็ตัดหญ้าใครสิแล้วล่ะ เราต้องเอาใจใส่ดูแล เป็นพิเศษพี่น้อง ติดจันแต่เป็นจันตัวผู้ส่วนมากเป็นจันตัวผู้ เดี๋ยวภารกิจเบาบางทั้งบ้านไรนาเราจังสิขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาปรับปรุงทั้งที่ ห้อยมันกัดไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้อยมันกัดไป พอได้เด้จอบร้อยลูกเดียว พวกจอบร้อย <laughs> ย่างตรวจเช็คอยู่สิละ ว่าที่ต้นใหญ่ท่านมีนะโอ้ ครับบางคนก็ถามมาอยู่ไสอยู่ บ้านนาอยู่หมู่12ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องใกล้ๆแถวภูเม็งนี่ล่ะ ที่ลาดเชิงเขาบ่มีคลองน้ำคลองหนังดอกใส่ระบบ น้ำหยด ต่อพอ PVC เขา ด่วนๆว่าเบิ่งกับแปลกหูแปลกตาดิพี่น้อง ให้หลานดูแลแทน ทางสวนบ้านสวน ผมก็นานๆที่ได้ขึ้นมามันยากหลายหม่องเนาะ เพิ่ง ดูแลอินทผลัม <laughs> สิละมันจังเลย <laughs> โอ้ มันจอบถลอยซะนี่ <laughs> เห็นแต่ห้อยมันกัดย่ำขึ้น กินแล้วมันก็แซวหนีไป <laughs> นี่จันมีแต่จันตัวผู้ออกใหม่ๆไม่ว่ากัน <laughs> ย่างตรวจเช็คอยู่พี่ละพี่น้อง ไปลาไป <laughs> 2 ปีกับ 6 เดือนพี่น้อง 2 ปี เดือนสิงหาก็สิครบ 3 ปีเด้นี่ เดือนนี้เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา เดือนสิงหาวันที่ 1 ก็ครบ 3 ปีเต็มแล้วนี่ กำลังติดจั่นออกจั่นซาบลาบอยู่พุ่นพี่น้อง 2 ปีกว่าก็ได้ 2 ปีกับ 5 6 7 เดือนนี่ <laughs> กำลังติดจั่น เราต้องบำรุงรักษา เบิ่งแยง เกือบๆ 200 ต้น อยู่บ้านสวนวัชรพลพี่น้อง บักพร้าวน้ำหอมโดยตรง สั่งตรงจากบ้านแพ้ว ตรวจเช็คเบิ่งว่ามันเป็นจั่งได <laughs> มันมีศัตรูรบกวนบ่ <laughs> มันบ่ได้ผสมเกสรคืออินทผลัม คืออยู่บ้านไร่นาเราดิ มันออกมาเขาก็สิติดมาโลดดอก คันเขาติด อันนี้มีแต่จั่นผู้ คือมันเขาเรียกต้นผู้ขายให้ผมบุเนาะ ส่งมาก็ได้ <laughs> ก้านที่มันแห้งออกก็ได้มาตัด <laughs> ย่างตรวจเช็คเบิ่ง หลานก็ตัดหญ้าตัดยู เพื่อให้มันสะอาดหูสะอาดตา ย่างดูแลบำรุงรักษาง่าย ความหมาย มันต้องสร้างขึ้นมาด้วยมือเฮาตัวทุกอย่าง <laughs> ฝึกงานไว้อนาคตต่อไปพุ้นละ เดี๋ยวเราก็กำลังแทงจั่นออกมาอยู่นี่ เอา แทงมาเรื่อยๆ โลด <laughs> อันนี้เป็นเห็นติดลูก จักลูกสิติดทำบ่ล่ะ สองลูก เอา ติดก็ติดเนาะ สองสามลูกพุ้นละ เจ้าสิติดของเขาเจ้าเองดอก <laughs> ย่างตรวจสำรวจตรวจตาอยู่เสียพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อ คิดฮอดตัว คิดฮอดสวน คิดฮอดบ้านสวนวัชรพล ให้หลานมาประจำดูแลกิจการทางพี้ เบิ่งแยงเอา อันใดขาดตกบกพร่อง อันบ่รู้ก็โทรถาม <laughs> ให้เราเอาลูกเหม็นมาติดไว้ ลูกเหม็นขาวๆ พี่น้องเหลียวเห็น ซื้ออยู่ตลาดนัดผ่านมา วันที่ 19 ผ่านมา <laughs> เราก็ค่อยตัดหญ้ามาเรื่อยๆมื้ออื่นก็แล้วหรอก ค่อยเฮ็ดไป <laughs> เลาะเบิ่งมาทางโซนพี่ไป โซนอ้อมสาคือเดี๋ยวบ่ได้ไปดอก <laughs> มันไกล <laughs> เบิ่งจ่อๆโอ้บักพริกบักพายก็เริ่ม แดงแล้ว สิได้พาแม่บ้านมาเก็บจักมืออยู่ ให้กล้าอยู่ตัวกันเดี๋ยวนี้ว่านกล้าไม่อยู่ สูบน้ำออกกะกล้าฝนก็ตกซุมื้อ อันนี้มะนาวแป้นพิจิตรตรวจเช็คเบิ่งหยังก็ฮู้จักบ่พี่น้อง เบิ่งศัตรูเบิ่งแมงบง เราสิมาเจาะมาตอมดีๆสกัด เจาะกินใบอ่อนมัน ถ้าบ่สังเกตหลานก็บ่กล้าฆ่าเด้ย่านแมงบง <laughs> หลานชายก็ได้ ย่านแมงบงเห็นแมงบงอยู่ <laughs> บ่กล้าฆ่า ศัตรูสำคัญก็คือแมงบง เพิ่นน่ะให้การตอบรับดีอยู่ยอดเพิ่นงามเอเล่ขึ้น เป็นหมากไปพร้อมโพด มะนาวแป้นพิจิตรไร้เมล็ดตัวซึ่ง บ่มีใน นี่แมลงรบกวนอยู่ เดี๋ยวทางผุนอยู่ตัวที่ขึ้นมา มาพ่นสารเคมีให้เรา ป้องกันแมลง <laughs> อันนี้ไปปลูกใน บ่อ่างสิในถังบวกซีเมนต์ พี่น้องเพื่อเป็นการดูแลบำรุงรักษาง่าย เพราะว่าหม่องนี้มันน้ำท่วมเด้ หม่องนี้น้ำท่วม เอาโอเคถือว่าไม่มี เป็นดอกอาลาดิพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เป็นดอกดิ <laughs> ได้ผลพอสมควร20ต้น20ต้น เราก็สิตัดหญ้ามาทางพี่ล่ะ พริกกระแดงใจไว้แล้ว พุ่นละกล้วยโอ้ยพี่น้อง บ่อึดบ่อยากเนาะ ว่าจะเฮาดื้อตีนดื้อมือปลูก แมงบงตัวน้อย <laughs> นี่หลานชายเรา ดักใบ อ่ะ มื้อวานนี่เราก็เขยถ่านออก เขยถ่านออกสิได้เอาไม้เข้าเตาใหม่ เพราะว่าแกะมาไว้เบิดแล้วพี่ แล้วก็ไม้เข้าเตาเผาถ่าน ได้หลายเติบอยู่ดิพุ่นพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนเดือดเติด ได้เอาเขาไม้วางๆทางพุ่นที่ขึ้นมาอยู่ เอาสำหรับแลงๆมื้อนี้ ขอบคุณขอบคุณเอฟซีเพื่อนๆที่ติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนมีแนวใดสิ สอบถามกันเข้ามาก็ถามเข้ามาหาผมได้โดยตรง นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ลงช่อง YouTube มาโดนแล้วก็เลยสิถ่ายทำยาวเติบ เพื่อลงช่อง YouTube FC เพื่อนๆถามหา เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณ บ๊ายบาย ใกล้สิค่ำมื้อนี้ครับผม